สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิดครับ เดี๋ยวนี้เราก็ ย้าย หน้างานนะครับ แต่ก็ยังอยู่ศรีตะครองเหมือนเดิมครับนี่ทีมงานเอาของลงแล้วครับ อยู่ติดหมู่บ้านเลยนะครับวิ่งอยู่ประมาณ 200-300 เมตร นี่ งานเราก็สุดปังครับ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด ถ้าฝนไม่มาสกัดดาวรุ่งก่อนเราก็ยังมีงานทำกันเรื่อยๆ นี่ก็ทีมงานเด็กๆครับนี่ ลงกองครับลงกอง ส่วนนี้ปรวิทย์เมื่อวานเกือบตกทาง ขับรถเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้ ถามเลย ทางยังใหญ่โตเลยแต่ว่าขับรถ เกือบจะตกทางเนี่ย ไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องถามเขาหน่อยว่าเป็นอะไร นี่เริ่มลุยแล้วครับเช้าๆนะครับ นี่ หัวหน้าทีมครับ พาไปแล้ว เสียคริส หรือว่าดัมซิ่งดินระเบิดของเรา ส่วนจานโอเอาลูกรังไปส่งให้เขานะครับจานโอ จานโอรับจ็อบนะครับลูกรังหนึ่งเที่ยว ไล่กันไปครับ3 คัน 4 คันก็วิ่งกันใกล้ๆนี่ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูว่าจะเปิดบ่อกันยังไงรู้สึกว่าจะเปิดบ่อว่าเป็นรูปวงกลมหรือว่าเป็นรูปหัวใจอะไรของเขาหรอก เดี๋ยวเราจะตามไปดู นี่ก็ติดหมู่บ้านเลยครับ วิ่งกันติดหมู่บ้าน เทรลเลอร์เราก็จอด บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่ถ้าฝน ถึงฝนจะมาเราก็วิ่งได้ครับตรงนี้เป็นที่เนิน เป็นที่เนิน เอาเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาจะขุดกันยังไง อ๋อถึงบ่อแล้วครับ ก็ ทำทางลง เราก็ยังใช้เจ้าทีเด็ดหมักไฟรอยนะครับนี่ ลุยงานเพราะว่า นี่ก็เช็คระบบมาใหม่ก็จวดจ้าดนะครับจวดจ้าดอยู่ เร็ว แรงนะครับคันนี้ ถอยรถโมถอยรถโม เฮ้ยขูดให้มันต่ำๆหน่อยอย่าให้มันเนินมาก วิ่งสบายแน่ พี่น้อง รถไถเราก็จอดนะครับเจ้า
เร็วจนอ่ะอันนี้ใช้โหมดประหยัดนะ วันไม่มี นี่
ก็โมเรดูดารถเลย ขูดลงมาแล้วก็ ตักใส่รถ
ต้องเน้นที่ฝั่งมาด้วย
โอ้สบายเลยได้โบตรงเนี้ยไม่ต้องไปไหนเลยครับอยู่แต่ในบ้านเรานี่แหละ ช่วงนี้ก็ ขูดเจาะเลย เร็ด ขูดเจาะเลย
ทาง
ขูดให้มันถึงดินแข็งนะเดี๋ยวรถมันถอยลงถอยลงมาเลย เอ้ เอ็งยืนตรงๆนี่แหละแล้วก็ จกรูเต็ม ถอยมาใส่เลย โกยให้มันถึงดินแข็งอ่ะ โอ้จานโอมาแล้วรับจบหนึ่งเที่ยวลูกรัง รับจบ มาตอนเย็นวิ่งกันตอนกลางคืนเลย สั่งด่วนได้ด่วน อ๋อไอ้โกนพันล้านแม่รถใหญ่นี่ชอบก่อนเขาเลย ใส่สัก3 ตาแล้วให้มันย่ำทางก่อน โอ้หน้าดินครับหน้าดิน เดี๋ยว สั่งการครับว่าในหน้าเรา
ว่ามึงอะไรว่า น่าจะเรียน
เมเตดัลไดเอิด ผู้ใดนุจราลาติด ไป เอา โยกยาวๆก่อนให้มันถอยมายาวๆก่อน ดินยังไม่แน่น ถอยมาถอยมา ใส่แล้วก็ผลักตูดไป ถอยมาถอยมา ถอยใส่ดินเลยให้ผลักออกไปเลยพอแล้ว มันบวมเดี๋ยวมันก็บวมอ่ะ
ไม่ต้องเหยียบแรงมันกระเด้า
ใส่เต็มรถเลย โอ้ ไอ้นี่ รับจบหนึ่งเที่ยวแล้ววะ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวไอ้เบิร์ดว่าเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวโทรมาสั่งไหม
บอกเลยเอา100เที่ยวเราไปส่งเลย โอ้ก่อนเอ้ย อาลึงรอให้รถผลักวะเอ็งจะไปฟื้นมาพอ
เดี๋ยวไม่ต้องถอยเดี๋ยว
โอ้ยเปิดประตูดู
ไป
พูดลงไปเอง เฮ้ย นี่จอ เป็นดินทรายครับตรงนี้
ไป เหยียบแรงเลยเก้า
ห้ามกระเด้านะกระเด้าหยุดเลยนะดอกจอกดอกอะไรแตกมาอีกยุ่งเลย โอ้ดินทรายสวยเลยว่ะ
ได้รอบ
ฮะ
ได้รอบเสมอเนี่ย
ตักขึ้นรถเลยเอ้ย ไอ้เกรดตักขึ้นรถเลย ได้เอารถไถมา นี่ดูหน้างานเลยครับนี่เรา เปิดบ่อใหม่ครับ ไอ้เริ่มขับไงวะเมื่อวานเกือบตกทางเนี่ย
ถาม
มันเล่นโทรศัพท์เปล่า
ทางว่าหลบถัง
ฮะ
ว่าหลบถัง
อะไร
หลบถัง
หลบถังอะไร
ไอ้ถังกินรถมาข้างทางไง
เอาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับทีมงานเรา ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆสวัสดีครับ